Highlight of the Month Entertainment Variety ประจำเดือนกันยายน สารคดีกึ่งเรียลลิตี้ที่โด่งดังในมาเลเซีย ดำเนินรายการโดยลีคิม พิธีกรที่สงสัยในเรื่องเหนือธรรมชาติ วิญญาณและสิ่งลี้ลับที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ The Paranormal Zone ทุกวันจันทร์เวลา สามทุ่มยี่สิบห้านาที เริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ ทาง syfy เอช ดี ที โอ ที ไอ พี ที วี ช่อง สองห้าสอง ฮาจิเมะ คินดาอิจิ เด็กนักเรียนมัธยมปลายธรรมดา ที่เชื่อกันว่าเขามี ไอ คิว ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กับความสามารถในการสืบสวนสอบสวน ไขปมปริศนาคดีฆาตกรรมต่างๆ และค้นหาฆาตกรก่อนที่มันจะสายเกินไป The File of Young Kindaichi ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลา สี่ทุ่มครึ่ง ทาง animax ที โอ ที ไอ พี ที วี ช่อง สองหกสาม อายาเซะ จิฮายะ เด็กสาวที่มีความสามารถในการเล่นเกมไพ่คารุตะของญี่ปุ่น ในซีซั่นใหม่นี้ จิฮายะได้ขึ้นสู่มัธยมปีที่สอง พร้อมคู่แข่งไพ่คารุตะคนใหม่ที่ปรากฏตัวขึ้น จิฮายะฟุรุสอง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สี่ทุ่มตรง เริ่มวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ ทาง animax ที โอ ที ไอ พี ที วี ช่อง สองหกสาม เอาใจแฟนอะนิเมะ Terror in Resonance รับชมเรื่องราวของกลุ่มก่อการร้ายที่เรียกตัวเองว่าสฟิงค์แบบมาราธอนต่อเนื่อง ก่อนที่ตอนจบจะออกอากาศสิ้นเดือนกันยายนนี้ Terror in Resonance Catch Up Marathon วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน เริ่มเวลาเย็น ห้าโมงสี่สิบนาที ทาง aniplus เอช ดี ที โอ ที ไอ พี ที วี ช่อง สองหกสี่ Grave Keeper สาวน้อยไร้เดียงสา นามว่าไอ ได้พบกับแฮมเบิร์ตแฮมพาย Grave Keeper ที่ป่าเถื่อนโหดร้าย แต่เธอคิดว่าเขาคือพ่อแท้ๆที่ตามหามานาน จึงตัดสินใจร่วมเดินทางและค้นหาความจริงไปพร้อมกับเขา Sunday Without God วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลา สี่ทุ่มตรง ทาง aniplus เอช ดี ที โอ ที ไอ พี ที วี ช่อง สองหกสี่ ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนกันยายน ที โอ ที ไอ พี ที วี More than just ที วี.